ตึกแล้วตึกแล้ว อุ้ยไปเลย <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พามาลุ่นป่าอยู่หม่องเก่าพี่น้อง ครับแถวท่าฉนวนคือเก่านะครับ ผมน้ำก็ ลดลงไปแล้วพี่น้อง ครับปลากับบ่นี่ บ่เห็นค่อยขึ้นเลยพี่น้องเนี่ย
ฟังเงียบๆ
ครับมันเงียบๆครับพี่น้องปลามันน้ำมันลดลงไปครับ อันมีคนถามว่าไปปลาที่ผมเอาถิ่มมันปลาอย่างพี่น้องตัวดำๆพี่น้องปลาอีกาครับ ผมครับ กินได้บ่มันกินได้พี่น้อง แซ่บคือกันครับเนื้อก็เอาไปเฮ็ดปลาเฮ็ดกับเนื้อฟูคือกันครับพี่น้อง แต่ว่ามันตัวน้อยครับ ผมก็เลยบ่เอาไปครับ เอาไปขายกับบ่มีไผซื้อพี่น้อง ครับเพิ่นก็เอาไปถิ่มคือเก่าครับ เพิ่นก็ตีเฮาอีกก็เลยเอา คัดออกพี่น้องถิ่มมันไปครับเพราะว่าเพิ่นเอาไปเพิ่นก็ไปคัดถิ่มคือเก่า ครับเพิ่นบ่เอากันนะครับมันตัวน้อยพี่น้องแต่ว่าหันตัวใหญ่ผมเอาครับปลาอีกาหรือว่าปลาเพียพี่น้องกินแซ่บคือกันครับ มันนี่ก็ คือสิพอคือเก่าปลาอีกามื้อนี้ <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูน้ำกันพี่น้อง บาทแรก ตึกตึกเออตึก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 
นี่ดิปลาเพี้ย
โอ้
อู้ยปลาขยง
ปลากระเงี้ยพี่น้อง อ่าจากตัวรอบนี้
สามตัวสี่ตัวคุณ
ปลากระแยงนะ
สามตัวคุณนู่นอีกตัวนึงหัวเสียบ
เดี๋ยวผมเก็บก่อนพี่น้อง
สามสี่ตัว
ว่านมาบ่ได้ก็ ทั้งปลาหมูปลากระแยงก็ได้ โลกลัวอยู่พี่น้อง ว่าบ่ติด
อุ้ยโดนแล้วอุ้ยปลาเข้า ยังเหลือมั้ย
ทันบ่เนาะ
โอ้ยไม่ทัน
โอ้ ปลาปลาเขาหน่อย
ปลาเข้าอ่ะ
โอ้ยบ่ทันพี่น้องเอ้ย
โอ้ยคิดว่าจะอยู่แล้วนะน่ะ ถ้ามันโดดถึงขอบยอนี่พอดีอะ
อืม โอ้ยติดอะไรอย่างพี่น้องปลากระแยง
โอ้ยปลากระแยงเพียบเลยนู่นเก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บปลากระแยงก่อนพี่น้อง
ก่อน
เก็บก่อน
โอ้ยเสียดายปลาเข้า
พ่อแกงเลยพี่น้องมาหันหันปลาขาว
โอ้ย น่าได้อยู่ไหมคิดว่าจะอยู่แล้วนะน่ะ
มันก็เร็วคักเด้อ
เออ ยอก็ไม่มีรูขาดตรงไหนนะ
บ่ขาดแต่มัน
มันมาถึงขอบนี่พอดีอะโดดอะคิดว่ามันอยู่แล้วเด็
ไปเลยอ่ะ
อุ้ยไปแล้วอุ้ยไปอีกแล้ว โอ้โหย มาทันมัน
โอ้ยจิตจิตจิต เกี่ยวละบาน ตัวนี้มันก็เป็นจั่งซี้พี่น้องบ่ทันมันครับ
<laughs> ยงไม่ทันมันอะ อุ้ยไปอีกแล้ว
อู้ไปอีกแล้วแต้มซ้ำ
อุ้ยไปอีกแล้ว <laughs> โอ้ย
โอ้ย ยามมาก็เอาบ่ทันพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่ๆด้วยนะ
อือ เหลือแต่ปลาแนวบ่โดดไปให้ฮะ
อืม
คือลาม
ตัวที่สองคิดว่าไม่โดดแล้วยังโดดไปอีก
อือ โอ้โฮ
โอ้ ยกองอยู่ข้างล่าง
อีรามพี่น้องเอ้ย ปลากระจกก็ติดดีพี่น้อง เอ้า หัวแข็งบ่มาปลาคุยรามมาแทนก็ได้
ไม่โดดดิ <laughs> ย้อนวางได้ไหมแค่นั้น อุ้ยไปอีกแล้ว
ไปอีกแล้ว
เหลือบอ <laughs> โอ้ยไปนี่มาอีกแล้ว ปลาแก้มช้ำโดดดีดีวะ
อืม โอ๊ย ติดๆๆๆๆๆหน่อย บ่ทันมันน่ะครับ มันโดด
อืมโดดเก่งมาก ตึกแล้วตึกแล้ว นั่นน่ะ เริ่มเห็นแล้ว <laughs> ใส่หัวแข็ง
คนที่ตามหาเนาะ
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว ตุกตุกปุ๊บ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 โอ้ย
โอ้ โฮ พุ่งเลยพี่น้อง
กองดวงลัง
อีกาทั้งปลากระแยง
ปลาสวย อืม
ไป
ติด <laughs> ติดกระดงหลัง
กระโดงหลังมัน
จึ๊ก
รุ่นนี้ไงนี่รุ่นนี้ไงนี่พี่น้อง
สองตัวคุณ
รุ่นที่ตามหานะ มาสองตัว
โอ้ปลากระจกเพียบเลย ปลากระจกทางปลาอีเก้ง
ตัวนี้มันอยู่น้ำเล็กๆพี่น้องเอาไปถึงฮะ
มันไกลอ่ะ
ไกล
อึ๊บ นั่นโอ้ยนี่ไงตึกตึกตึก
โอ้ย
ปลาเทโพ
โอ้น้อยพี่น้องเอ้ย อืมเดี๋ยว
ติดเข้าไปโอ๊ยค่อย โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว ติดพีอายะวัด
หัวเสียบ มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยโดดไปแล้วเกือบ
โดดไปอ่ะ
<laughs>
ปากกระจก โดด โดดแล้ว
อ๋อกองอยู่ข้างล่าง
โอ้ยแดดส่องหนาไปหน่อยไหม ตกพ้นหนาพอดีเลย
แดด อยู่ฝั่งแดดพอดี โดดบ่
อีกแล้ว
แล้วหลายตัวอยู่อันนั้นน่ะ
แดดออกก็เริ่มเห็นหัวแข็งแล้วพี่น้อง
มักแดดบ่ อุ้ยโดดแล้วเกือบ <laughs> โอ้ยไปอีก <laughs> เอ้ยไม่ทันแล้วน่ะ
ไปสลออีกแล้ว นึกว่ามันสิ บ่มีตัวใหญ่มานำ
โดดออกไปเลย
ไปเลย เกือบเห็นรุ่นใหญ่ๆรุ่นที่ตามหาพี่น้อง
<laughs> เริ่มตัวเตอเริ่มมาแล้ว อุ้ยไปเร็วไปเร็วโอ้ยไปเลย คิดว่ามันอยู่ในยอแล้วนั่นน่ะ
อยู่ในยอดใช่เลย
มันโดดมาอีกอ่ะ
โดดไปอีก
โดดออกไปซ้ำ
เอาบ่ทัน
อืม อุ้ยโดดแล้วเกือบ
โอ้
<laughs>
เดี๋ยวจะได้หัวเสียบเอาไปก่อนพี่น้อง ตรงนี้ปลามันก็ เริ่มติดหัวแข็งแล้ว ข่าวก็ทำหนี
อ่ะ โดดไม่ทัน <laughs> อาจารย์ได้โดด
โดดบ่ทันรอบนี้ ไปโดดตอนเสียดายตัวปลา
ตึกเร็วตึกเร็ว
โอ
นี่
้
<laughs>
ก็สิงานขึ้นเว้ยพี่น้อง
เดี๋ยว เดี๋ยวสั่นสะเทือนอยู่
อืม จะแตนปลาขึ้นอยู่พี่น้อง หัวแข็ง ปลาแก้มซ้ำ
ตึกแล้วตึกแล้วตึกแล้ว
โตรักโตรอบไหนเนาะ
ห้าตัว <laughs> ต้องต้องรุ่นนี้ถึงจะมัน
รอบ ตึงฝ่าวงานเลยฮะ แต่มั่งหน่อย
ตัวไม่ใหญ่เนาะกะละมัง อุ้ยปลาหลดล่วงเลย ตึกแล้วตึกแล้วตึกแล้ว <laughs> โอ้ยตัวนี้ไหม <laughs> นอนอยู่ก้น
นอน
เอ้าปลาขยงล่วงเลย เขย่าแรงไป
เสียง
นี่
แดดออกปลาก็ออกว่ะ
<laughs> แต่ออกปลาขึ้น ตึกแล้วตึกแล้ว อุ้ยไปเลย
โอ้โห
<laughs>
มีไปตัวนี้
อุ้ย
อ่า
ที่ที่มันดีดคืออีกา มันม้วนยออะ
ผมมาเลยปีนี้ปลาหมู
ตึกแล้วตึกแล้ว โอ้ยอุ้ยอุ้ย
ตะเพียน
ตะเพียนล้วนๆเลย
ตะเพียนล้วนๆเลยครับ ห้าตัว
หมอ <laughs> มาได้ไงฝูงหนึ่ง
ตะเพียน ปลากระเทิบ
ดุยเด้อเกือบ <laughs> ตึกแล้ว ตึกแล้วตึกแล้วตึกแล้ว
ปลา ใส่หัวแข็ง แลนอยู่ในย่อนะ
เนี่ยมันไม่โดดนะ ตึกแล้วตึกแล้ว
โอ้ ยำซ้ำ
อึบ อุ้ยเกือบ ดีนะมันโดดไปทางนี้ไง
เนี่ยเดี๋ยวมันโดด
<laughs> ดีนะมันโดดมาทางนี้ไง มันไม่ได้โดดออกทางนู้นอะ อึบ ตึกแล้วตึกแล้ว โอ้ยเกย โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ติง
ตึกแล้วตึกแล้วตึกแล้ว <laughs>
ขา
โอ้โห <laughs> ติดติดตั้งแต่นู่นเลย โหลงมา
เดี๋ยวนะ
โอ้โดดเลย ตัวเบลอ
โดด
<laughs> โดดอย่างสูง นี่แน่
อืมสิบไม้ตัวตะเพียนน้อย เอาปลาหมูปลาหมู สวยงามเลยเนาะ ยกสองชั่วโมงครับกลับเลยครับเนาะ มันสิไปทางละทางอื่นอยู่ครับ ก็เลยต้องกลับครับ ก็ได้ประมาณสิบกว่าโลนี่พี่น้อง ปลากระแยงครับมีตัวงาม สิได้แกงอยู่พี่น้องมื้อนี้บ่เตือนบ่ค่อยขึ้นครับปลากระแยงปลาหมูนี่
เงียบเลย
เงียบเลยครับสองมือแล้วพี่น้องปลาหมู น้ำรถกับ มันถอยไปเลยครับแต่ว่าปลา แกมซ้ำปลานี่พี่น้องนี่รุ่นนี้หลายครับนี่
ขึ้นดีเลย
เป็นครับปลาคุยลางกับตัวงาม ตัวงามพี่น้องปลามันนี่ครับ ปลากำลังขึ้นแต่ว่าต้องกลับครับ <laughs> บ่กลับบ่ได้ ครับผมเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับจังได๋ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ใจให้ครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม เอาไปแกงบ่ได้แกง